สวัสดีครับ สวัสดีเช้า วันที่เจ็ด มิถุนายนนะครับ วันนี้ นะครับ แอดมินจะ มาแกะทุเรียนนะครับ ทุเรียนหมอนทองสุกนะสุกหล่นนะครับ ให้ทุกท่านดูนะครับ ทุเรียนหมอนทองเนี่ย ถ้าถ้ามันสุกหล่นนะครับก็แกะง่ายๆนะครับ ก้นมันจะแตกเนี่ย สังเกตที่ที่ที่ตรงก้นมันจะแตก นะครับทีนี้ บางท่านไปซื้อทุเรียนเนี่ย ทุเรียนสุกหล่นเนี่ยนะครับ ราคามันก็จะถูกกว่า นะครับ เมื่อวานแอดมินไปเดินที่ตลาดนะครับเขาก็รับซื้อ นะครับกิโลละ ห้าสิบบาทนะครับ จากชาวสวน นะฮะแต่ทีนี้ แม่ค้านะครับพ่อค้าเขาอาจจะเอามาขายต่อนะฮะที่กิโลละ แปดสิบบาทแปดสิบห้าบาทนะครับก็ ก็ถือว่าเป็นการ กินก็กำไรเนาะเขาก็ต้องบวกกำไรนิดหน่อยนะครับแต่ทีนี้ เวลาที่เราไปเลือกนะครับบางครั้งเนี่ย แม่ค้าบางคนก็อาจจะไม่บอกนะครับว่าเป็นทุเรียนสุกนะครับเราก็ต้องดูเองเนาะ ถ้าถ้ามันสุกมากๆมันจะแตกนะครับ แต่ถ้าสุกยังไม่มากเท่าไหร่ก็อาจจะยังไม่ไม่แตกนะ นะแต่ส่วนมากแม่ค้าเขาจะบอก บอกนะครับว่าเป็นทุเรียนสุกแล้วซึ่งราคามันจะต่างจากทุเรียนแก่นะครับเพราะว่า ทุเรียนสุกเนี่ยมันจะต้องทานนะครับภายในวันนี้ นะครับหรือว่า ทานภายในพรุ่งนี้ก็ได้ถ้าเป็นหมอนทองเนาะแต่ว่าถ้าเป็นชะนีเนี่ย มันจะเละนะครับซึ่งมันก็จะเป็นปลาร้านะครับ มันก็จะมีกลิ่น นะฮะซึ่งจะทานแทบจะไม่ได้ละ เราก็ต้องเอาไปเป็นทุเรียนกวน ไปนะครับ แต่หมอนทองนะครับถ้าเราไปเจอทุเรียนสุก นะครับแตกแล้วนะครับราคามันต่ำลงมานิดนึง ก็สามารถซื้อได้นะครับ นะสามารถซื้อได้ นะ เพราะมันก็จะถูกกว่าทุเรียนแก่นะทุเรียนแก่ที่ว่า อีก สองสาม วันนะ อีกนะฮะอีกสาม สองสามวันสี่วันนะครับ ก็สามารถที่จะผ่าได้อันนั้นก็ราคาก็จะแพงขึ้นนิดหนึ่ง นะครับ แต่มันมีข้อดีนะครับทุเรียนสุกเนี่ย บอกทุกท่านนิดหนึ่งว่า น้ำหนักมันก็จะลดลง เนาะอย่างอย่างทุเรียนลูกนี้ นะครับลูกนี้สองกิโล อ่าสองกิโลครึ่งนะครับแต่ตอนที่มันเป็นทุเรียนแก่นะครับมันอาจจะสามกิโล เพราะฉะนั้น การซื้อทุเรียนสุกมันก็ยังมีข้อดีนะครับหนึ่งก็คือได้ทานเลยเนาะสองก็ได้ราคาที่ต่ำกว่าทุเรียนแก่นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำหนักนะครับน้ำหนักมันก็เบากว่า นะครับก็เป็นอีก ตัวอย่างหนึ่งนะครับในการที่เราจะเลือกซื้อทุเรียนเนาะ นะครับบางท่านอา อาจจะ มีงบจำกัดนะครับ ก็ทุเรียนแก่ก็เป็น เป็น อีกเคสหนึ่งนะครับ ก็คือราคามันแพง แต่ว่าถ้าเป็นทุเรียน ทุเรียนสุกก็ เป็นราคาก็จะย่อมเยาวกว่าเนาะก็ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับผู้บริโภค นะครับ โอเค เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ทุกท่าน ใช้มือเปล่าได้เลยนะครับ เพราะว่า มัน แกะง่ายนะครับ มันแตกแล้วนะฮะเอามีดจิ้มไปเลยครับ จิ้มไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้มือ นะแกะด้วยมือเปล่าไปเลย โอ้โหท่านผู้ชมครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหครับน่าอร่อยมากเลยครับท่านผู้ชม อืมได้กินไหมครับ พอทานได้ครับพอทานได้ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ